เข้าสู่ช่วงข่าวสังคม Social News แล้วค่ะ วันนี้จะพาไปดูงานใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ที่ทางสำนักพระราชวังจัดขึ้นในพระบรมมหาราชวังงานแสดงแสงสีเสียง วัฒนธรรมทองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชาค่ะ งานนี้เนี่ยจัดขึ้นทุก สิบสอง ปีนะคะ งานนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ วันที่เราไปชมนะคะ เป็นรอบปฐมทัศน์ของโรงเรียนจิตรลดาร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าค่ะ
สำนักพระราชวังเปิดม่านโชว์การแสดงแสงเสียงและสื่อผสมสุดอลังการชุด วัฒนธรรมทองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชา ที่สนามหญ้าด้านหน้าศาลาหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง โดยคุณรัตนวุฒิ วัชโรไทย ที่ปรึกษาฝ่ายกิจกรรมพิเศษ สำนักพระราชวัง และรองประธานโครงการจัดงาน เปิดเผยถึงวัตถุประสงค์การจัดงานว่า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคล แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมถึงเป็นการเฉลิมพระเกียรติบุรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทุกพระองค์อีกด้วย จึงถือเป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ในวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่า ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีมหามงคลสำนักพระราชวังเนี่ย ได้จัดมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่พระอยู่หัวก่อนที่จะเข้าปี เจ็ดสิบสอง เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วซึ่งการสื่อผสมนั้นเนี่ยก่อน สิบสอง ปีก่อนที่เราจะทำเนี่ยแต่ประเทศไทยยังไม่มีเราเป็นคนทำเป็นคนแรกงาน สิบสอง ปีคราวนี้ก็มาทำใหม่พอทำใหม่คราวนี้ก็เกิดเป็นว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าก็ทรงพระอายุ แปดสิบ สมเด็จพระบรมก็ทรงพระอายุ หกสิบ พรรษาและถือเป็นโอกาสสำคัญและยิ่งใหญ่นะฮะในการจัดเฉลิมพระเกียรติทั้งสามพระองค์ไปพร้อมกันในเนื้อเรื่องนะครับในของการจัดการแสดงสีเสียงเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าพระราชวงศ์จักรีนะฮะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่เก้าได้ทรงทำอะไรให้กับประชาชนคนไทยมาโดยตลอดมันจะมีเหตุการณ์ทั้งวัฒนธรรมทองความโศกเศร้าในการเสียดินแดนการเปลี่ยนประชาธิปไตยนะครับและเกินการเปลี่ยนแผ่นดินจนมาถึงทุกวันนี้ นะฮะก็ รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ แปดเราใช้เวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง ส่วนรัชกาลที่เก้าแล้วก็ในพระราชวงศ์สมเด็จพระนางเจ้าสมเด็จพระบรมเนี่ยเราจะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง
และในทุกรอบของการแสดงล้วนได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึ่งท่านผู้หญิงอังกาบบุญยทิติ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนจิตรลดา ก็ยังไม่ยอมพลาดการรวบรวมศิษย์เก่า เพื่อร่วมรับชมการแสดงสุดพิเศษในครั้งนี้พร้อมๆกัน โรงเรียนจิตรลดาร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดา ในรอบปฐมทัศน์วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา งานนี้จึงคลาคล่ำไปด้วยศิษย์เก่าโรงเรียนจิตรลดา จนอาจเรียกได้ว่าเป็นการรวมรุ่นศิษย์เก่าโรงเรียนจิตรลดาเลยก็ว่าได้
เนื่องจากทางสำนักพระราชวังนะคะจัดงานสีแสงเสียงวันในวันนี้นะคะแล้วก็ทาง คุณรัตนาวุฒิเป็นผู้ดำเนินการและซึ่งเป็นศิษย์เก่าของจิตรลดาก็มีความประสงค์อยากจะให้รอบปฐมทัศน์เนี่ยนะคะเป็นของโรงเรียนจิตรลดาและสมาคมนักเรียนเก่า เนื่องจากนักเรียนเก่าและนักเรียนปัจจุบันรวมทั้งผู้ปกครองก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาต่อโรงเรียนจิตรลดาและนักเรียนและต่อประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งเราจึงพร้อมใจกันที่จะร่วมกันและจัดงานในวันนี้เป็นรอบปฐมทัศน์ รายได้เนี่ยนะคะทางสำนักพระราชวังคิดบัตรใบละห้าร้อย นะคะและทางโรงเรียนก็หาอาหารว่างแล้วก็แจกซีดีเพลงไทยในวรรณคดี ดนตรีไทยนะคะ เสริมให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเนศลาวสุตตะเทียนกุล นักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดารุ่น สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะณัฐวรรณตันหยงมากค่ะศิษย์เก่ารุ่น สิบเก้า ค่ะ
วันนี้เราก็ขอมา แนะนำนะคะ
แนะนำงาน
งานวัฒนธรรมทองกรุงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ไปสี่พรรษามหาราชาค่ะ
ค่ะ คืองานนี้จะเป็นงานที่ร่วมมือกันนะคะ เพื่อเราต้องการถวายความจงรักภักดี
ค่ะ
ให้กับพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนจิตรลดา แล้วก็สมาคมศิษย์เก่าค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มีถึง สองพัน ที่นั่งนะคะทุกคนก็คึกคักมากเลย
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจะมีอีก หกสิบ รอบค่ะรวมทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะถึงวันที่ยี่สิบแปด กุมภานะคะ
ค่ะก็ชักขอเชิญชวนให้มาดูกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ ถวายความจงรักภักดีของในหลวงของเรา
สำหรับไฮไลท์ของการจัดงานครั้งนี้ มีการใช้เทคนิค Visual Effect ที่หลากหลายและสมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งเทคนิคโฮโลแกรมแบบลอยตัวในการถ่ายทอดเรื่องราว และใช้เทคโนโลยี Visual Effect ขนาดเท่าตัวจริง ที่สามารถแสดงปฏิสัมพันธ์กับนักแสดงบนเวทีได้ นอกจากนี้ยังมีเทคนิค สาม มิติในการประกอบฉาก รวมทั้งมีเทคนิค Mapping ซึ่งจะเป็นการฉายภาพเข้าไปในวัตถุ สาม มิติที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย โดยผู้สนใจสามารถชมการแสดงสุดยิ่งใหญ่ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที จำหน่ายบัตรในราคา ห้าร้อย บาท ที่ห้องประชาสัมพันธ์ทางเข้าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง
และในช่วงเดือนสุดท้ายของปีอย่างนี้เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ ใครที่ไม่ได้เดินทางออกไปต่างจังหวัดและยังต้องอยู่ในกรุงเทพมีหลายที่ค่ะที่ตกแต่งสถานที่สวยงามมากมายแล้วก็น่าสนใจนะคะ วันนี้จะพาไปสามแหล่งเลยทีเดียวค่ะ บริเวณหน้ามาบุญครองศูนย์รวมที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าผู้คนนิยมไปกันมากนะคะ ก็มีงานดีๆ รวมทั้งจะพาไปแถวรัชโยธิน และราชประสงค์แหล่งนัดพบของคนชั้นนำในกรุงเทพด้วยค่ะ
ในเดือนสุดท้ายของปีกับบรรยากาศแห่งความสุขเช่นนี้ ผู้คนส่วนใหญ่ต่างนิยมเดินทางออกต่างจังหวัด แต่ใครที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ สีสันอย่างหนึ่งที่สามารถพบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือการจัดงานต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะบริเวณศูนย์การค้า ยกตัวอย่างที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center จัดงาน Winter Kiss Classic Carnival ซึ่งคุณสุทธิลีละวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ศูนย์การค้ามาบุญครองเซ็นเตอร์ เปิดเผยว่างานนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยได้รวบรวมงานศิลปะ ดนตรี การแสดง ยนตรกรรมร่วมสมัย ทั้งยุคเก่าและยุคใหม่เข้ามาผสมผสานเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความสนุกและความสุข พร้อมความแปลกใหม่ให้กับหนุ่มสาวได้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆ และความบันเทิงหลากหลาย อาทิเช่น การแสดงดนตรีสดจากกลุ่มโคตรอินดี้กว่า หนึ่งร้อย วง โชว์มินิคอนเสิร์ตกลางแจ้งครั้งแรกของนักร้องรุ่นเก่าบิลลี่โอแกน ชมการแสดงลีลาการตีกลองสะบัดชัยของติ๊กชิโร่ การสร้างสรรค์ดนตรีและศิลปะไปพร้อมๆกัน โดยศิลปินเพื่อชีวิตจีนปุถุชน การโชว์หุ่นละครเล็กคลองบางหลวง คณะคำทำนายสำหรับงาน Winter Kiss Classic Carnival เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริเวณลานกิจกรรม เอ็ม บี เค Avenue โซน เอ บี ชั้น หนึ่ง เอ็ม บี เค Center แต่ถ้าใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูป สถานที่หนึ่งที่ผู้ชมไม่ควรพลาดก็คือ บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนย่านรัชดาภิเษก ณ จุดนี้มีการประดับตกแต่งไฟอย่างสวยงาม โดยนำกระต่ายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาติดไฟ เพื่อให้ลูกค้าของธนาคาร รวมไปถึงบุคคลทั่วไปได้ร่วมฉลองเทศกาลปีใหม่ร่วมกัน ซึ่งคุณสุภีพงษ์พาณิชย์ผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาและส่งเสริมการขายธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนกล่าวว่า การประดับไฟในครั้งนี้มีขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ด้านโรงแรมโซฟิเทลเซ็นทาราแกรนด์กรุงเทพได้จัดงานคริสต์มาสนี้เพื่อน้อง ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นปีที่ สาม พร้อมเปิดไฟต้นคริสต์มาสประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีคุณสุวิทย์และคุณหญิงทรงสุดายอดมณี เป็นผู้แทนในการมอบรายได้ในการจัดงานที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ให้แก่คุณน้ำค้างคันธรักษ์ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กพิการและทุพพลภาพปากเกร็ดบ้านนันทภูมิ เพื่อเป็นของขวัญให้กับน้องๆ ดังนั้นนอกจากผู้เข้าร่วมงานนี้จะได้อิ่มใจแล้วยังได้อิ่มบุญกันอีกด้วยค่ะ